ฮวงจุ้ยพิชัยสงคราม
สวัสดีครับมาพบกับผมอาจารย์ธนวัฒน์ครับมาถึงสลับกันภาพกันเลยนะฮะจะได้ทราบว่าผมพูดถึงเรื่องอะไร วันนี้ครับคนปีละกาครับ ก่อนอื่นมารู้จักผมก่อนนะฮะผมอาจารย์ธนวัฒน์ครับฮวงจุ้ยออนไลน์ครับ <laughs> ลืมไปจริงๆปกติจะแนะนำก่อนที่จะพูดนะฮะแล้วบรรยายพร้อมภาพครับคนปีละกาปีนี้พ.ศ. 2556 ครับเข้าเรื่องเลยครับ 2013 จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณมาชมพฤติกรรมกันเลยนะฮะ คนปีละกาเขาบอกว่าเป็นคนที่ขยันขันแข็งจู้จี้จุกจิกงานเล็กงานน้อยเก็บละเอียดได้หมดครับเป็นคนรู้จักอ่านลายเส้นเนี่ย นั่นหมายถึงว่าคุณมีเอกลักษณ์เป็นส่วนตัว ทำอะไรก็แล้วแต่มักจะออกแนวเด้นๆที่เป็นของตัวเอง แต่เป็นนักก๊อปปี้ตัวยงครับ เป็นนักคุยนักเขี่ยถ้าเป็นข้าราชการเป็นตำรวจพ่อค้านักธุรกิจจะรู้ทริคเล็กๆครับของศัตรูคู่แข่งครับแล้วงัดประเด็นนี้มาใช้ให้ดีสำหรับปีนี้นะครับต้องระมัดระวังอย่างยิ่งเพราะปีนี้คุณมีเรื่องเกี่ยวกับ ผิวหนัง ระมัดระวังเรื่องการใส่เสื้อผ้าให้ดีครับ เพราะคุณเป็นคนที่ทำแต่งานนะจนลืมสรีระร่างกายของตัวเองครับ มาดูในเรื่องของการเงินการงานความรักกันเลยนะครับคนปีละกาครับปีนี้ครับ เขาบอกว่ามีความเฉลียวฉลาด แต่บอกได้เลยว่าปีนี้คุณต้อง รัก งานอิสระใครจะบังคับคุณค่อนข้างลำบากมากมีโอกาสก้าวหน้าทางธุรกิจครับ มีการลงทุนใหม่ๆแล้วมีโอกาสมีสโลปที่ดีเพราะระบบการเงินของคุณลงตำแหน่งสุดยอดในปีนี้หลังจากเมษาเป็นต้นไป นะครับดีครับ ต้องรู้จักเก็บเงินให้เป็นครับคนปีนี้บอกได้เลยว่าเก็บเงินเก่งครับแต่มักไม่ค่อยได้ใช้ครับ ส่วนความรัก ปีนี้มีโอกาสหลังเมษา คุณจะได้รับโอกาสผมบอกได้เลยนะฮะ จะได้รับโอกาสนักกษัตริย์ปีนี้เป็นคนมีเสน่ห์นะฮะรู้จักคุยจักเขี่ยเก็บเล็กเก็บน้อยตอดนิดตอดหน่อยนะครับ <laughs> นี่เป็นพฤติกรรมของคุณเองนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย รู้จักพูดรู้จักจา ดีครับ แต่ต้องไตร่ตรองในปีนี้นะครับระมัดระวังแผลในช่องปากนิดนึงในปีนี้กับข้อต่อต่างๆนะครับโดยเฉพาะช่วงขา เอวไหล่ คอครับ
ฮวงจุ้ยพิชัยสงคราม อย่าลืมสมัครรับข้อมูลเพื่อรับชมคลิปฮวงจุ้ยใหม่ๆก่อนใคร